สวัสดีครับ วันนี้นะครับกลับมาพบกับ DAIHATSU Hijet Cargo นะครับในรุ่นเริ่มต้นรุ่นนี้เลยนะครับ ราคา 699,000 บาท แต่ผมมีพิเศษท้ายคลิปนะครับในรุ่นเริ่มต้นนะครับถ้ายังไงตรงนี้ผมขออนุญาตพาดูตัวรถก่อนนะครับตัวนี้เป็นเครื่อง 660 cc นะครับแต่ไม่มีเทอร์โบนะครับเป็น kei car ที่ยอดนิยมในอันดับหนึ่งเลยของญี่ปุ่นนะครับแล้วก็ตัวนี้มากับไฟหน้าแบบฮาโลเจนนะครับปรับสูงต่ำได้นะครับไฟตัดหมอกแบบ LED นะครับแล้วก็เป็น two-tone แบบนี้เลยนะครับผมมีสีขาวและสีบรอนซ์เงิน พร้อมส่งมอบอยู่ถ้ายังไงตัวนี้นะครับผมขออนุญาตพามาดูรอบคันได้เลยครับ ตัวนี้นะครับจะมาเป็นล้อกระทะนะครับขอบเล็กนิดนึงแต่ว่าก็น่ารักน่ารักเพราะว่าไซส์รถไม่ได้ใหญ่มากนะครับแล้วก็ตัวรถเนี่ยมีความสูงค่อนข้าง เทียบเท่ากับพวกรถนั่งโดยสารเลยนะครับก็ให้ความโปร่งแล้วก็เก็บของได้เยอะนะครับตัวรถเนี่ยไม่ได้ใหญ่ไม่ได้เล็กมากนะครับแต่ก็เหมาะกับขับขี่ในเมืองแล้วก็ขับขี่ตามซอกซอยนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับที่สำคัญเลย ไม่มีเบาะหลังครับก็คือเหมาะกับการขนของโดยสารนะครับหรือว่าเก็บของเนี่ยในลักษณะที่เป็นชิ้นที่เขาเรียกกันแดดกันฝนได้ละกันตัวนี้ก็เหมาะกับการ ที่ลูกค้านำเอารถไปขนของเนาะใช้งานเนี่ยดีมากๆครับเป็นประตูสไลด์ซ้ายขวาเลยตัวนี้ แล้วก็มาที่ด้านหลังครับผม ก็จะมีในเรื่องของประตูบานใหญ่นะครับ แบบนี้ ครับลองมาดูได้เลยตัวนี้เก็บของได้เยอะมากนะครับก็คือถ้าเทียบเนี่ย เหมือนเป็นรถบรรทุกขนาดเล็กเลยนะครับนี่ความสูง ผมเนี่ยสูงประมาณ 182 เนี่ยก็สามารถนอนยืดขาได้เลยนะครับในตัวของผู้ที่เก็บของด้านหลังนะครับตัวนี้มีเชือกไว้ดึงด้วยแล้วก็สามารถปิดลงมานะครับวันนี้แล้วก็มีที่ปัดน้ำฝนด้านท้ายด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวพามาดูที่ด้านในนิดนึงครับผมก็มาที่ด้านในนะครับตัวนี้ก็จะเป็นกุญแจแบบรีโมทนะครับเราก็สามารถเสียบไข บิดสตาร์ทได้เลยนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับจะมีในเรื่องของตัวจอที่ผมจะ เป็นตัวอุปกรณ์ติดตั้งเพิ่มเติมให้ลูกค้านะครับมีกล้องมองหลังเป็นจอ Android ครับ Touch Screen นะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับขับง่ายมากสบายเลยนะครับขับในเมืองตัวพวงมาลัยนะครับปรับ สูงต่ำไม่ได้แต่ว่าเราสามารถเขาเรียกอะไร จัดตัวเก้าอี้นะครับให้เรานั่งสบายได้เลยแล้วก็ตัว ระบบความปลอดภัยนะครับมีทั้ง lane keeping ครับระบบกันชนนะครับแล้วก็ประคองอยู่ในเลนนะครับแล้วก็ระบบ auto start stop ด้วยตัวนี้นะครับจะมีกล้อง inner mirror ครับที่อยู่ในกระจกนะครับเป็นกล้อง built in จากโรงงานนะครับเพื่อความปลอดภัยเนี่ยตัวนี้ก็คือเวลาเราขนของนะครับแล้วก็ของบังสายตาเนี่ยเราสามารถปรับตัวนี้เป็นกระจกมองหลังแทนได้ก็คือใช้เป็นกล้องดิจิตอลนะครับซึ่งตัวนี้เป็น option จากโรงงานเลยนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับผมก็ขออนุญาตสรุปตัวแคมเปญนะครับถ้าเป็นรถที่พร้อมส่งมอบเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ก็นะครับผมขอแนะนำมาสรุปแคมเปญพิเศษเป็นรถพร้อมส่งมอบนะครับ Hijet Cargo รุ่นเริ่มต้นนะครับราคาพิเศษท้ายคลิปนี้นะครับ 649,000 บาทนะครับก็จะได้ชุดแต่งแบบนี้เลยนะครับพร้อม rack หลังคากับ awning นะครับถ้าเกิดลูกค้าจองรถที่พร้อมส่งมอบนะครับผมมีสีขาวสีบรอนซ์เงินนะครับถ้าไงติดต่อช่องทางด้านล่างนะครับหรือโทรมาได้เลยตลอด 24 ชั่วโมงครับยังไงตรงนี้ขอบคุณมากครับ